ผมว่าผมไปเจอคนไทยว่ะผมได้ยินเขาพูดไทยกันอยู่เดี๋ยวเราจะไปแกล้งเขาหน่อย Hi, where are you from?
Thailand.
Thailand. Okay. เดี๋ยวพามาดูว่าโรงแรมคืนละหนึ่งล้านที่เวียดนามเนี่ยเป็นยังไงนะผมดูกันครับห้องพักคืนละล้านที่เวียดนาม สวัสดีตอนเช้าจากเมือง ho chi minh ครับวันนี้ผมจะไปพักโรงแรม คืนละหนึ่งล้าน โอ้มันจะเป็นโรงแรมที่แพงที่สุดที่ผมจะไปนอนในระหว่างทริปเวียดนามที่นี่นะครับ เดี๋ยวพามาดูว่าโรงแรมคืนละหนึ่งล้านที่เวียดนามเนี่ยเป็นยังไงนะผม โอ้ย ไม่ อากาศวันนี้ด้านนอกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะร้อนนะแดดร้อนแต่ผมว่าที่ hanoi อ่ะมันแบบร้อนแบบร้อนอบอ้าวอ่ะ ดูนี่นะครับนี่ในสวนสาธารณะกลางเมืองซึ่งมันมีจักรยานด้วยแบบว่าสแกนแล้วก็เอาไปขี่อ่ะเออเหมือนสกูตเตอร์ไฟฟ้าอ่ะเออสามารถแบบเช่าไปปั่นได้ทำไมผมพูดภาษาไทยไม่ชัดวะ จะบอกว่าคืนนี้เนี่ยผมจะไปพักแบบส่วนตัวนะเช่าห้องนอนคนเดียวก็อย่างที่ผมบอกวันไหนที่ผมต้องการความเป็นส่วนตัวเนี่ยผมจะไปเช่านอนคนเดียวแต่ถ้าเกิดว่าวันไหนเราไม่ได้อยู่ห้องเยอะเราไม่ต้องการความเป็นส่วนตัวมากผมก็จะไปเช่าแบบห้องรวมอ่ะเออโฮสเทลไปนอนนะครับผม แค่แบบว่าเก็บของเฉยๆนะครับ บรรยากาศในสวนสาธารณะก็คือดีเงียบร่มสบายดี ไอ้ตรงนั้นจะเป็นเซ็นทรัลมาร์เก็ตนะมันจะเป็นชั้นใต้ดินก็คือเหมือนว่าเป็นห้างอยู่ด้านล่างนะครับผมเมื่อคืนผมก็ไปซื้อแว่นเนี่ยมาจากที่นั่นแหละอันละสามแสน แว่นเยโต้โคตรแพง โรงแรมที่ผมจะไปมันต้องเข้าซอยมาอีกแล้วเหรอครับเนี่ยโอ้โห ทำไมซอยเล็กจังวะ อ๋อมันไปลุ มันไปทะลุถนนด้านนู้นได้นะครับ อ๋อ อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนก็คือว่าทริปนี้ผมไม่ได้ plan อะไรเลยผมไม่ได้ plan ว่าจะไปไหนไม่ได้ plan ว่าจะทำอะไรแล้วก็ไม่ได้ plan ว่าจะอยู่แต่ละเมืองเนี่ยกี่วัน คือถ้าพอผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่รู้จะทำอะไรแล้วผมก็ย้ายเมืองหรือว่าไปที่อื่นหรือว่ากลับอย่างเนี้ย ถือว่าพาทุกคนมาชมบรรยากาศ real ๆเหมือนกับที่ผมเห็นนะนี่ก็คือบรรยากาศในเมืองของเขาเมืองก็สวยดีนะ นั่นโรงแรมผมนะครับคืนนี้คืนละล้าน คืนนี้เราจะไปนอนโรงแรมคืนละล้านกันครับผม รถเยอะรถเยอะ ปึ๊บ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  โอเคไปเช็คอินกัน นี่ หน้าตาโรงแรมคืนละล้าน Xin chào อ่า เช็คอิน yes Um, my name is Chaiwat. Yes. Yes.
San.
Yeah.
Here the check-in time is two p m. Waiting until two p m to check in.
Oh, two P M check-in. Oh, okay. I thought I thought it's after <laughs> like twelve. Maybe I can just leave my luggage here and then I will go somewhere.
Mm-hmm.
Okay.
Go to her lunch or like coffee.
Yeah, probably.
Yeah, so you put the luggage over there.
Okay. Yeah. ก็สรุปแล้วเช็คอินได้ตอนบ่ายสองนะ ผมก็ไม่รู้ไง เออ เดี๋ยวเราจะวางกระเป๋าแล้วเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินแล้วก็ไปเดินอะไรแถวนี้ก่อนครับ ร้อนมาก Very hot outside. <laughs> Yeah. ก็เราเอากระเป๋าวางไว้เดี๋ยวผมออกไปเดินเล่นแล้วก็ไปหาอะไรกินก่อนแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ นี่คือบรรยากาศหน้าโรงแรมนะ ก็ประมาณนี้ คือสาเหตุที่ผมมานอนที่เนี่ยคืนนี้เพราะว่าผมต้องการหาห้องที่มันดูดี แล้วก็เพราะว่าผมจะถ่ายคลิปถ่ายอะไรแล้วก็จะทำงานในห้องด้วยก็เลย หาห้องที่มันดีๆ นอนสักคืนแล้วกัน โดยปกติแล้วถ้ามันไม่มีอะไรมากเนี่ย ผมก็จะไปนอนโฮสเทล bye bye ราคาประหยัดกระเป๋าด้วย นี่มาดูนมเปรี้ยวบีทาเก้นของไทยที่เวียดนามเขาขายเท่าไหร่ อันนี้ สามหมื่นหนึ่งพัน ดองเท่ากับขวดละสี่สิบห้าบาทนะเนี่ย เห็นปะขวดนี้คือสี่สิบห้าบาทนะเนี่ย แค่สี่ร้อยมิลลิลิตร เออ พอเป็นของแบบว่า import มันก็จะแบบแพงขึ้นมาทันที แต่ไม่รู้ว่าที่ไทยเนี่ยเขาขายอยู่ขวดกี่บาท ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อย นี่อันนี้เป็นตีนไก่นะครับเนี่ย นี่ตีนไก่ ไก่แปลกๆ นี่อันนี้คือเบนโตะของไทยนะครับ ทุกคนอยากรู้ไหมว่าราคาไปเป็นไทยเท่าไหร่ ผมแปลมาแล้วเมื่อกี้นะ ราคาเป็นไทยก็คือ สี่สิบเอ็ด บาททุกคน ถุงแค่เนี้ยโอ้โห เพิ่งรู้ว่าพอมาอยู่ต่างประเทศแล้วคือมันแพงขึ้นมาก โอ้โห ถ้าที่ไทยนี่น่าจะไปเท่าไหร่อ่ะ สิบห้า บาท ยี่สิบ บาท นี่แพงขึ้นมาแบบเท่าตัวเลยอ่ะ โอ้โห ผมว่าผมเจอคนไทยว่ะ ผมได้ยินเขาพูดไทยกันอยู่ เดี๋ยวเราจะไปแกล้งคนไทยที่มาอยู่ในเซเว่นเวียดนามหน่อย เดี๋ยวเราจะไปแอบถ่ายเขา ไม่แน่ใจว่าเขาจะรู้จักผมหรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวเราจะไปแกล้งเขาหน่อย นี่ อันนี้คนไทยนะครับทุกคน ผมได้ยินเขาพูดไทยอยู่ Hi, where are you from?
Oh, Thailand.
Thailand. Okay. Okay. Where are you from?
Thai Thailand.
You all from Thailand? Traveling here?
Yes, sorry.
Ah, okay. สวัสดีครับบังเอิญเจอคนไทย โอ้โห
คนไทย
โอ้โห
คนไทย
เดี๋ยวเฮ้ยเจอคนไทยเลยก็ว่าจะเข้ามาทักทายหน่อย
แค่ที่นี่เจอแต่คนไทย แต่จริงคนไทยเยอะนะ
ใช่ครับเหรอครับ นี่ผมครั้งแรกผมเจอคนไทยมามาจากเอ่อ hanoi เมื่อสองวันก่อน
อ๋อที่นี่คนไทยมาเยอะนะ
ใช่ <laughs>
ขอขอช่องยูทูบได้ไหม
อ่าช่อง Fit and Travel ครับ
อ๋อโอเคค่ะ
ใช่
ค่ะ
โอเคครับ ครับผมครับครับ ไม่ไม่ได้เจอคนไทยหลายวันมากเลยทักทายสักหน่อย
ที่มานี่เจอคนไทยเยอะมาก
จริงเหรอครับ ผมไม่ไม่เจอใครเลย
เจอคนไทย
Oh, no no oh, this one uh, is mine <laughs> อันนี้น้ำของผมเมื่อวานเนี่ยเดี๋ยวกลัวเขาจะเอาไปคิดอีกใช่ปะ <laughs> Sorry อ่า no <laughs> อันนี้มาเที่ยวกันกี่วันแล้วครับ
มาสามมาสามวันเองค่ะ
อ๋อ นี่วันที่เท่าไหร่แล้ว
วันแรกวันแรก
วันแรกวันแรก
ใช่เพราะว่าที่ไทยมันเป็นวันหยุดชดเชย
อ๋อ ไปที่ไหนมาแล้วบ้างครับ
เพิ่งไปกินข้าวมา
เหรอ Thank you โอ้อ่านี่เราซื้อข้าวมากล่องหนึ่งเดี๋ยวมากินในนี้แหละแอร์มันเย็นดีอยู่ข้างนอกมันร้อนครับ Thank you อ่า ผมจะหาที่นั่งแถวนี้แล้วกันนะ โอ้ใครกินเลอะขนาดนี้วะเนี่ย อันนี้คือโยเกิร์ต โยเกิร์ตบลูเบอรี่อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมไม่รู้นะขวดหนึ่งก็ประมาณ สามสิบบาทได้แพงอยู่นะเอาจริง ก็อร่อยนะ ก็อร่อยนะ อร่อยนะ มื้อนี้เราก็กินแบบง่ายๆก็แล้วกันครับ นี่แต่ว่าเอาจริงนะกล่องเนี้ยตีว่าประมาณห้าสิบเอ็ดบาทนะครับทุกคน ผมว่าอาหารที่นี่แหละนี่ขนาดในเซเว่นนะ ผมว่ามันยังแบบว่ามีความแพงกว่าที่ไทย นิดนึง นิดนึงเกือบจะเท่าๆกันแต่ว่าของในเนี้ยแพงกว่าไทยนิดนึง ผมว่าโดยปกติแล้วในเซเว่นหรือว่าตามร้านสะดวกซื้ออย่างเนี้ยราคามันน่าจะเป็นมาตรฐานอยู่แล้วแหละ นอกจากว่าคุณไปซื้อตามร้านข้างทางในโซนช้อปปิ้งในโซนนักท่องเที่ยวอันนั้นน่ะแพงกว่าแน่นอนไม่ว่าจะเป็นที่ไหนไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนโซนนักท่องเที่ยวทุกอย่างคือแพง อันนี้เป็นข้าวไก่แล้วก็มีไข่ แล้วก็มีซอสเราจะใส่ซอสอะไรเข้าไป และนี่คือการใช้ชีวิตต่างประเทศแบบคนเดียวครับ มื้อนี้ง่ายๆหน่อย นี่เป็นอีกอย่างหนึ่งเลยสำหรับคนไทยผมว่านะ คนไทยที่แม้จะไม่รู้จักกันมาก่อน แต่พอเจอในต่างประเทศเนี่ย ความรู้สึกแบบว่าเฮ้ยแบบสนิทสนมเหมือนเป็นเพื่อนเหมือนแบบมีความใกล้ชิดกันขึ้นมาทันทีเลย ซึ่งผมเองก็รู้สึกอย่างนั้นนะ หรือว่าเป็นแค่ผมหรือว่าคนอื่นเป็นยังไง แต่ผมว่าทุกคนน่าจะคิดเหมือนกันแบบผม หรืออาจจะเป็นเพราะเรามาเซเว่นแล้วก็เลยเจอคนไทย เซเว่นนี่มันเป็นของไทยหรือเปล่าวะหรือว่าเป็นของของอะไรวะ เออ ผมไม่รู้จริงอันเนี้ยไม่รู้จริง กินก่อนกินเสร็จเดี๋ยวเราออกไปเดินข้างนอกต่อ อยู่ข้างนอกอากาศที่นี่คือร้อนจริงๆร้อนมากจนแบบผมไม่อยากจะเดินไปไหนเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเข้ามาตากแอร์ในห้างนะทุกคนแล้วเดี๋ยวจะกลับไปที่โรงแรมตอนที่บ่ายสองแล้วเดี๋ยวจะพาไปรีวิวห้องคืนละล้านกัน นี่อันนี้เหมือนจะเป็น food court ในห้างใต้ดินหรือเปล่านะผมเห็นมันมีซุ้มที่นั่งก็คือสบายมากเราจะมานั่งรอในนี้แล้วกันนะจนกว่าจะถึงเวลาเช็คอินโรงแรม ฝั่งนั้นก็จะเป็นโซนอาหารนะ มาดูโซนอาหารฝั่งนี้หน่อย โอ้ ไอติมนะครับห้าพันดองนะครับผม ไม่ผมไม่มีตังค์เวียดนามแล้วตอนเนี้ย อ๋อโซนอาหารเฝอเฝอเฝอ ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสองแล้วนะครับได้เวลากลับไปเช็คอินที่โรงแรมกันแล้วนะครับผมผมก็มาถึงโรงแรมแล้วแหละแล้วเดี๋ยวจะไปดูห้องพักคืนละล้านกันว่าจะเป็นยังไง Hi, I'm back. <laughs> Thank you.
Very hot outside, huh?
Yeah, very hot outside.
In your country, the weather like this?
Sorry?
In your country, the weather like this?
Uh,
Same, same, huh?
it's, it's similar, but here it's like a little bit hotter. Yeah, yeah.
Oh, yeah. Give me the passport, you check in for
<laughs> Okay. Can I pay with card?
Yeah, but pay, you pay more than three point eight percent of the free. three point eight percent of the fee of credit card.
Oh.
Total twenty-eight thousand more. Total here.
twenty-eight thousand more.
Ah, Vietnam đồng.
ผมไม่มีเงินสดแล้วนะตอนนี้เราจะเพย์กับจ่ายด้วยบัตร credit card นะเขาบอกว่าจะชาร์จเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ บาทได้มั้ง โอเคเดี๋ยวค่อยไปกดตังกัน Thank you so much. Thank you.
Yeah, thank you. The fourth floor.
Okay. โอเค ชั้นสี่นะครับโอเค เขาบอกว่าห้องที่ผมจองมาก็คือเหมือนแอร์มันจะไม่ค่อยดีไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่เขาก็เลยอัปเกรดห้องผมให้แบบว่า ห้องใหญ่ขึ้นนิดนึงนะผมเขาบอกว่าไม่ไม่จ่ายอะไรเพิ่มแต่ว่าคิดเพิ่มไปแล้วนะ สามเปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมจ่ายบัตรอ่ะเออห้องที่สี่ศูนย์สามนะครับเอ้ยนี่ห้องผม ปึ๊บ มาดูกันนะครับห้องพักคืนละล้านที่เวียดนาม เฮ้ย เอ้า ทำไมเป็นสามเตียงอะเนี่ย อ่ะเสียบบัตรก่อนปึ๊บ และนี่ก็คือห้องพักคืนละหนึ่งล้านที่เวียดนามนะครับทุกคนโอ้ คือผมมาพักคนเดียวทำไมให้เตียงมาตั้งสามเตียงเนี่ยคืนนี้ต้องไปหาคนมานอนเพื่อนแล้วแหละ <laughs> เขาบอกว่ามันเป็นห้อง sea view อะ sea view ยังไงโอ้โห วิวดีมากๆเปิดออกมาโอ้โห วิวดีมากๆ คือละล้านสุดยอดมากเลยครับทุกคน อันนี้ก็ ตู้เก็บเสื้อผ้านะครับ มีตะกร้า มีอะไรอย่างนี้ โห มีรองเท้าให้ตั้งสามคู่เนี่ย อยู่คนเดียวผมจะใส่หมดหรือเปล่าล่ะครับเนี่ย ปิดอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น กระจกนะครับ แล้วก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้ง นี่ก็จะเป็นน่าจะตู้เย็นนะข้างในอ่ะ โอ้ ตู้เย็นมีอะไรไหม อ๋อ มีน้ำมีอะไรนะ กินฟรีได้เปล่า ไม่น่าจะนะ มีขนมมีอะไรด้วย มีทีวีทั่วไปเลย แล้วก็ ห้องน้ำนะครับ มาดูกันนะครับทุกคน โอ้ โอเค ห้องน้ำก็มีอ่างสปุชชี่นะครับ นี่แล้วก็ส้วม แล้วก็ ผ้าเช็ดตัว แล้วก็สุดหล่อ โอ้โห โคตรหล่อ ถ้าถามว่าห้องกว้างไหมสำหรับผมมันก็ไม่ได้กว้างมาก แล้วก็ไม่ได้แคบด้วยนะครับ จริงๆ ซึ่งราคาถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยที่ว่าคืนละพันอะเกือบเกือบพันสำหรับผมแล้วก็ยังถือว่าอยู่ในราคาที่สมเหตุสมผลนะ เพราะว่าในโซนนี้ก็จะเป็นโซนในเมืองด้วยนะครับ ถ้าถามว่าอยากไปนอนโรงแรมที่แบบตึกสูงๆอันนี้ไหมก็ก็อยากไปนอนนะ แต่ว่าผมไม่ได้มาเพื่อที่จะ มานอนโรงแรมไหมเข้าใจปะผมมาแบบมาชมวิวมาถ่ายรายการมาอะไรในเมืองอันนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องไปขนาดนั้นเก็บตังค์ไว้แบบทำอย่างอื่นดีกว่าเนาะวันนี้ผมก็จะพักผ่อนเก็บของเก็บอะไรแล้วเดี๋ยวเสร็จธุระอะไรที่นี่ก็จะไปต่อไปทำอะไรที่อื่นต่อตอนเย็นๆตอนที่อากาศมันไม่ร้อนมากเพราะว่าตอนนี้ก็คือแบบข้างในโรงแรมโอ้โหข้างนอกคือร้อนแบบอยู่ไม่ได้จริงๆเลยผมบอกนะตรงโอเคเจอกันข้างนอกเย็นนี้ครับผม
สรุปแล้วตอนเย็นผมก็ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ คลิปนี้ก็เลยต้องจบเพียงเท่านี้ แต่ว่าคลิปต่อไปผมจะบอกเลยว่าผมจะไปพักโรงแรมที่ถูกที่สุดในเวียดนามมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสวัสดีครับ